แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับวันนี้สเปอร์ต้องบุกมาเยือนผีในถิ่น
ครับ
นะครับสำหรับคู่นี้ก็เลยเชิญนักวิเคราะห์
อ่ะเรียก
หรือว่าแฟนบอลสเปอร์ดีกว่า
ครับผมอย่า
นะครับเข้ามาอย่างน้องต้น วี อาร์ นะครับแล้วก็แฟนแมนยูอย่างน้องโน้ต
ครับครับผม
อ่าครับผม
เสื้อแดงกับผมนี่ครับเด็กลิเวอร์พูล
เฮ้ย <laughs> หูไม่ใช่
โอ้โหคนคน
เมื่อวานชนะไงอวย
อ่า
อ่าอ่
เขาหน่อยและตอน
โอเค
า
นี้เขาทำหน้าดีนะ
ครับพี่ ทำอะไร
ไม่ใช่โคพาลเมอร์จากเชลซีนะครับลิเวอร์พูลหนาวมากโอ้ขึ้น
เออเขาหนาวเขาหนาว
เออ
เป็นอันดับหนึ่งหัวตารางนะครับมาดูรูปเกมวันนี้ครับวันนี้จะเตะกันเวลาสี่ทุ่ม
ครับผม
สี่ทุ่ม
ครึ่งนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไหวหรือเปล่า
เอาใครก่อน
เอาแบบง่ายๆเลยเอาเอามุม
เอามุมใครก่อน
เอามุมสเปอร์ก่อนเลยอ่าผมให้มุมสเปอร์ก่อน
ต้นเดียวนะ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงตัวผู้เล่น
อ๋อผมพูดได้ตรงนี้เลยว่าไม่ไหวยังไงก็ไม่ไหว
ไม่ไหว สเปอร์ไม่ไหว
แมนยูไม่ไหวจริงๆครับวันนี้
โอ้โห
มีดีอย่างเดียวคือเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปา
แค่นั้นเลย
ครับผม
จริงๆแล้วสเปอร์มาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดนี่เหมือนมามาดวลผีใช่ไหมมันก็เป็นเหมือนแค่สุสานนะที่
ครับ อืม
เฮ้ย
ที่เดินที่ฝรั่งนะเวลาเราอันนี้คนเสียชีวิตอะเดินถือดอกไม้มาวางแล้วก็ไว้อะไร
อืม อ่า
อ๋อ
มันประมาณนั้นเลยครับ
โอ้โห ตายแล้วโอลด์แทรฟฟอร์ดกูกลายเป็นสุสานซะแล้ว
จริงๆนี่พอแข่งเสร็จเนี่ยผมบอกนักเตะให้จริงๆตั้งแต่ก่อนมาแข่งคือให้เตรียมใส่ชุดดำมาเลยชุดสีด
เฮ้ยโอ้โหไว้อะไรให้แมน
โอ้โหไว้แล้วอะไรเลยเหรอ
ำ
ยูเลยเหรอ
โอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหไม่ดูสถิติเหรอยังไม่แพ้มาเหมือนกันในสามเกม
ครับผม
อะไรไม่
สเปอร์เองก็ไม่ดี
หมายถึงว่าที่เคยเจอกับสเปอร์ใช่ไหมครับ
คุณแต้มเท่ากับผมนะ
อ๋อเรื่องตารางคะแนนนะผมผมรู้อยู่แล้วแ
อ่า
ครับผม
ต่ว่าคุณเอาอะไรมาชนะผมขอฟังเหตุผลคุณก่อน
วันนี้เหรอ
ใช่อ่ะ
วันนี้จะ drop แรชฟอร์ด
อ่ะโอเคอ่ะมีลุ้นอันขึ้นมามีลุ้นขึ้นมาที่ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้า drop แรชฟอร์ด
อ๋อ
วันนี้จะให้อังเดลนาน่าเป็นคนทำประตู
โอ้โห ขนลุกเลย
ใช้เท้าดีเหลือเกิน
ขนลุกเลยเจออย่างนี้เข้าไป
นะครับอ่ะนะครับมาดูทางด้านนะครับ
ครับผม
line up ของทั้งสองทีมหน่อยนะครับก่อนที่จะออกทะเลไปไกลกว่านี้
เออ อ่าอ่า
นะครับสำหรับแมนยูครับนะครับผมภาพรวมนะนะครับสามเกมล่าสุดอ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองที่บอกว่าไม่แพ้เนี่ยแต่สถิติไม่ดีครับ
อืม ก็ไม่ชนะฮะเออก็ได้แค่นั้นแหละ
ไม่ชนะ ไปเจอนะครับผมสำหรับทางด้านเอ่อเจออะไรนะล่าสุดแป๊บนึง
ทเวนเต้ทเวนเต้
อ่าเอฟ ซี ทเวนเต้นะครับทั้งๆที่ตัวเองเล่นในถิ่นนะมีโอกาส
ใช่
ครับผม
ชนะได้ก็ยังชนะยาก
ใช่
รูปเกมภาพรวมอาจจะดูดีกว่า
อ่ะ
ดีกว่านิดเดียวแค่นี้เองจริง
คือคือคู่เนี้ยจริงๆแล้วมันมีงานนะเพราะเทนฮากเขาออกมาสัมภาษณ์หลังจบเกม
อืม เขาสงสารทเวนเต้
ใช่
เขาชื่นชอบเหมือนเขาเชียร์
เขาเจียมันเป็นทีมที่เขา
อืม
ที่เขาชอบที่อ่า
ถือกำเนิดเกิดมา
อ่า
เขาก็เลยบอกว่าจะให้ผมชนะผมทำไม่ลง
เออ โอ้โห
อืมแล้วก็แฟนบอลอย่างพวกพวกตูเนี่ยต้อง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 รักเหมือนมึงไหม ถามกูยังเออเนี่ย
เดี๋ยวไม่แน่ไม่แน่ใจคืนนี้สเปอร์นี่ใช่ทีมที่เขาเคยฝันอยากจะมาคุมทีมหนึ่งด้วย
เออ ช่างมัน บือบือไปเรื่องเทนฮากนะครับอ่ะนะครับมาดู line up นะครับเรื่องตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหน่อยแล้วกันนะครับ
ครับผม
ครับผม
วันนี้ผู้รักษาประตูครับเป็นทางด้านอังเดโอนาน่าเนาะนะครับคู่เซนเตอร์เนี่ยจะมีทางด้านมาไทเดลิกส์นะครับยืนคู่กับลิซันโดมาติเนสนะครับถ้าใช้สองตัวนี้ผมว่าโอเคนะ
ครับ
ในการออกสตาร์ทอ่ะ
ก็ก็ก็ดีสุดเท่านี้แหละครับมันก็ต้องเท่านี้
อืมนะครับ ขวาครับเป็นทางด้านเดียโก้ดาโลนะครับซ้ายเป็นมัสซาราอุยนะครับหรือมัสซาราวีที่
ครับผม
อ่า
เพื่อนๆเรียกกัน
ครับ
คู่กลางครับวันนี้ใช้ตัวรับอย่างทางด้านอูกาเตยืนกับค็อบบี้ไมนูนะครับแล้วก็เกมรุกเนี่ยจะมีทางด้านบรูโน่เฟอร์นันด์ครับเป็นตัวเชื่อมเกมทางซ้ายเนี่ยมีรายชื่อของมาคาแรชฟอร์ด
อืม ครับผม อืม
ยังคงไม่ drop นะนะครับขวาครับอเลฮานโดร
อืมอืมอืมง่ายกว่า
การ์นาโชนะครับแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยมีสอง
ครับผม
choice เลยไม่ว่าจะเป็นเซอร์ซี่แล้วก็ลาสมูทฮอยลุนหายเจ็บกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
รัก ครับผม
อ่า
ส่วนตัวเจ็บครับเป็นรายชื่อเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเลนนี่โยโรลุคชอมาทาเซียและก็ลินเดเลิฟ
ครับผม
อืม
นะครับวันนี้สำหรับทางด้านแมนยูก็ดูว่ามันน่าจะ full team นั่นแหละแต่สถานการณ์ไม่รู้จะเป็นยังไง
อืม อืม
ส่วนทางด้านนะครับทีมเยือนครับอย่างทางด้านสเปอร์นะครับของน้องต้น
ครับผม
วันนี้มา สี่ สาม สาม เลยนะของอาร์ชนะครับผม
เออเอาเอาเกมลุกเน้นเน้นเต็มที่
เกมเน้นเกมรุกเต็มที่เลยผู้รักษาประตูครับเป็นทางด้านวิคาริโอ
ใช่ใช่
ครับผม
นะครับส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยใช้ทางด้านฟันเดอร์เฟนนะกับโรเมรูนะครับทางขวาโรเมโรนะคริสเตียนโรเมโรนะครับขวาเป็นเปโดรปอโลครับซ้ายเป็นอูโดสกี้นะครับส่วนตรงกลางเนี่ยมีเจมส์เมเดสันนะครับเบนทันคูและก็คูรูเซฟสกี้นะครับส่วนตัวรุกนะครับผมสามหน้าเป็นทางด้านโซรันกี้นะเบนเดนจอห์นสันและก็ซนฮงมิน
อืมเลเมโล ครับผม อ่า ครับผม อืม ครับผม
น้องโน้ตดีกว่าวันนี้คู่นี้เป็นยังไงเลย
ฟูลทีม
โอ้โหถ้าเกิดผมดูอันนี้ดูจาก line up เนี่ยคือเทนฮากแก้มาแล้วนะ
อืม
โซนมินวันนี้ผมไม่รู้ว่าจะผ่านมาซาอุยได้หรือเปล่าเอาจริงนะเพราะว่าโอ้โหรับดีมากตัวนี้ตั้งแต่
เฮ้ยโห <laughs> วิ่งไล่นะ
ได้มาก็แบบโอ้โห
passion ดี
ใช่ครับผมและอย่างที่อ่าพี่ดิงโอบอกว่าสถิติคู่นี้เจอกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าถึงแมนยูจะไม่ชนะแต่
ครับ อืม
ก็ยังไม่เคยแพ้ส
เออ
เปอร์ถูกไหม
แพ้มามันในในโอลด์แทรฟฟอร์ด
มาในบ้านในบ้าน
โรด
อ่า
อ่าเอา
ฟอร์ด
ครับครับ
ในบ้านเอาในบ้านก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออผมดูจากสถิติเนี่ยแล้วก็ย้อนไปห้าเกมที่เจอกันเนี่ยแมนยูชนะมาด้วยสองเกม
อืม
ถูกไหมฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าหนึ่งเลยครับทางด้านของสเปอร์เนี่ยการเข้าทำในจังหวะสุดท้ายผมมองว่ายังไม่ค่อยเฉียบคมเท่าไหร่
อืม
ครับ
ถามว่าแมนยูเฉียบคมไหมก็ไม่ได้เฉียบคมขนาดนั้นแต่
อืม
คู่นี้ผมมองหนึ่งอย่างโอกาสที่มันจะจบเสมอเนี่ยค่อนข้างสูง
อืม
อืม
สำหรับตัวผมนะ
แบ่งแต้มเนาะ
นี่คุณคุณในโอลด์แทรฟฟอร์ดคุณต้องสามแต้มดิ
โอ
คุณไม่มั่น้ใจทีมรักเหรอ
ไม่ใช่ไม่มั่นใจ
ตอนนี้ตอนนี้ทีมอะไรก็ชนะแมนยูได้ <laughs> อย่าว่าแต่สเปอร์เลยทุกทีมเลยในพรีเมียร์ลีกยี่สิบทีมสิบเก้าทีมเนี่ย
ตายแล้ว โอ้ตายแล้ว
ก็ดูล่าสุดเจอเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย
อ่า
ชนะเขาได้แต่ถามว่าการชนะเขาได้เนี่ยคือโอกาสคือเกือบโดนหลายลูกเหมือนกันนะ
ใช่ครับผม
อ่าอ่าอ่าใช่
อ่า นะครับ
ลองลองลงไปเล่นแชมเปี้ยนชิพไหมฮะเห็นถล่มอะไรมาเจ็ดศูนย์
ไม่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 
เพื่อจะได้แชมป์
ไม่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 
ก็ คือเอาจริงเกรดสเปอร์ก็เหมือนกับแชมเปี้ยนชิพอะถ้าที่ผมดูนะจริงวันนี้น่าจะน่าจะชนะได้
เท่ากัน
อ่
นะ
อ่
เอ
าโอเค
า
อแต่ผมให้ต่ำสุดคือเสมอ
คิดว่านะ อืม
ต่ำสุดคือเสมอไม่น่าแพ้วันนี้
แต่ไม่แพ้คิดว่าไม่แพ้
ในบ้านไม่น่าแพ้ครับผม
เอามาดูมุมมองของแฟนสเปอร์บ้าง
คือมันก็ถูกแล้วฮะที่ต้องคิดว่าไม่แพ้
ครับผม
ครับ
ต่อให้ลึกๆในใจคุณคิดว่ามันจะแพ้แต่คุณก็พูดไม่ได้เพราะคุณเชียร์แมนยูอยู่เดี๋ยวโดนทัวร์ลงแต่ผมพูดแทนคุณแล้วกันความรู้สึกในใจผมบอกอย่างนี้นะ
เออ อ่า อ่า
<laughs> นี่คุณมารู้จิตใจผมเหรอคุณพูดเกินไปแล้ว
ก่อนนี่นะ ผมเข้ามาออฟฟิศวันนี้
ครับ
ครับ
ลุงโต๊ะโต๊ะโต๊ะเล่าเรื่อง
ผม
อ่าอ่า
ผีแกเป็นปีศาจแดงอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
วันนี้แกพูดอะไรรู้ไหม
ครับผม
ให้แมนยูมันแพ้ทีวะ
เฮ้ย
เทนฮากจะได้ออกสักที
อ๋อ
เออ
อ่า
อาอันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะ
โอเค
คือต้องบอกว่าแมนยูเนี่ยล้มเหลวมากกับการฤดูกาลที่ผ่านมา
บางที
ครับ
ได้อันดับแปดมั้งนะฮะ
ครับผม
อืม
ในลีกยอดแย่ที่สุดอะนะ
ครับผม
ถูกต้อง
ครับผมแต่ว่าเทนฮากอยู่ต่อเพราะดันมาได้ เอฟ เอ ครับ
ใช
ถูกต้อ่ง
เออก็เลยได้คุมข้างสนามต่อไปปีนี้ผมก็เลยมองว่าโอ้โหแล้วก็ดูทรงอ่ะอย่างที่ติงโอติงโนพูด
ครับผม
อืม
อะทรงก็เหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วไม่คือมันต้องออกอะถ้าจะเปลี่ยนอะ
ครับ
ไม่แต่เขาให้สัมภาษณ์นะว่าเขาคุณต้องให้เครดิตเขาด้วยเพราะว่าเขามาสองฤดูกาลได้สองแชมป์นะเออเขาพูดอย่างนี้
ก็ก็อยู่เป็นกันยาวๆเลยครับถ้างั้นอ่ะแต่วันนี้ผมบอกว่าแฟนแมนยูผมใช้คำว่าครึ่งหนึ่งแล้วกัน
อ่ะ
ครับ
เชื่อว่าในใจลึกๆแช่งให้ตัวเองแพ้อยู่เพราะว่านี่มันต้นฤดูกาลเนาะถ้า
อืม
ใช่ครับผม
ปลดออกไปแล้วเอาคนใหม่มาได้ก็ไม่แน่เพราะว่าเอาพูดตรงๆเทนฮากก็เสริมทัพเข้าไปปีนี้ก็เป็นก็เยอะ
อู้เยอะนะตั้งแต่ตั้งแต่เขามาคุมอะนะ
อืม
ใช่ก็ผลงานเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
ครับผม
แต่ทางฝั่งสเปอร์เนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้มีข้อแตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วด้วย
อืม
อา
นะครับผมก็สเปอร์เองจริงๆก็ พอๆกับแมนยู
ครับ
ครับผม
นะฮะแต่เพียงแค่ว่าสเปอร์เนี่ยตั้งหลักได้แล้ว
อา
อืม
นะฮะคือมีเป๋ๆบ้าง
ครับผม
อ่ะก็ชนะพีมงพีมีชนะหมดบอลถ้วยนัดล่าสุดเลย
ครับ อืม
นะฮะเจอคาราบัก
โอ้โฮ
โอ้ทีมจากลีกไหนก็ไม่รู้ทำไมไป
อาเซอร์ไบจานครับตัวตึงอาเซอร์ไบจาน
ไปชนะเขาแต่รูปเกมเนี่ยอ๋อเดี๋ยวค่อยพูดเดี๋ยว
อาโอ
แล้วคุณ
ค่อยพูดเดี๋ยว
เคโอเค
คุณมันคุณมันรู้จักแต่แมน
ไม่พูดนะ อ่า
อ
ยู
อ่าคุณพูดไป
า
เชื่อไหมวันนั้นเนี่ยนะฮะ
ครับผม
สเปอร์เหลือสิบคนตั้งแต่ไม่ถึงสิบนาทีแรก
เฮ้ยใช่โดนไล่ออกตั้งแต่สิบนาที
โดนไล่ออก
ใช่ครับผม
แรก
ใช่ดาโกซุนจำได้ดาโกซินกองหลังโดนไล่ออกปุ๊บผมก็เอาแล้วตายแล้วกูนัดแรกเอาขอเสมอได้วะเล่นในบ้านนะยูโรป้าแบบแบบระบบลีกด้วยนะ
อืม อ่า ครับ
กลายเป็นว่าโอ้โห สามศูนย์ติ๊กโน้ต
ครับผม
อืม
จบ สามศูนย์ ทีมเหลือสิบคนนะ
ครับ
นะฮะตอนแรกผมจะบอกให้เหลือเก้าแต่เดี๋ยวมันจะ
เฮ้ย มันจะเกินไปมันจะ
อ๋อมันจะเกิน
เออเดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
เกินไป
ไป
จะไปเข้าแบบข้อหาแบบล้มบงล้มบอลอะไรเงี้ยผมกลัวจะอย่างนั้นผม
ครับ
อ๋อโอเค
ก็เลยอ้าวเอาเอาต่อให้ทีมน้องใหม่แล้วกันกระบักก็
และรูปเกมวันนี้น้องต้นคิดว่าจะเป็นยังไง
รูปเกมวันนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเกมที่แลกกันสนุกนะ
ครับ
ครับผม
ครับผมแต่ว่าจุดที่แตกต่างของฤดูกาลนี้กับฤดูกาลก่อนที่มาเยือนครั้งล่าสุด
อ่า
ครับ
คือวันนั้นสเปอร์ที่มาเยือนตัวเจ็บเพียบเลยฮะ
อ่าใช่
เรียกได้ว่าเป็นทีมสำรองสเปอร์
อืม
ครับ
นะฮะยัง
อ๋อ
สองสอง
อืม
และถ้าชุดใหญ่นี่ไม่เละเลยนะ
อ่าอ่า
นะฮะเออ
มีโอกาสอ่ะ
แล้ววันนี้ตัวครบเลยสเปอร์คือโอ้โหฟอร์มกำลังดีแล้วที่สำคัญสามประสานแดนหน้า
ครับ
โอ้โห
นะฮะในพรีเมียร์นะนับว่าในพรีเมียร์คือคือซอนเฮอร์มินนี่มาตรฐานสูงอยู่แล้ว
ครับผม
ยิงตลอดเป็นกัปตันทีม
เฮ้ยแต่เห็นเงียบกริบเลยนะช่วงหลังๆอะซอนฮงมินอ่ะ
ฤดูกาลนี้ยิงไปสองแล้วนะฮะในพรีเมียร์เห็นเงียบๆแต่ว่าคนที่ถูกพูดถึงก็คืออ่าเบรนแดนจอห์นสัน
อ่าโอเค โอเค แบนเดนจอห์นสัน
กับโซลันเก้ที่โดนทัวร์ลงรักพักหลังว่าแบบฝืด
ครับ อืมอืม
แต่ตอนนี้ทุกคนยิงได้หมดแล้วฮะ
อืม
อืม
ครับผม
ตอนนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ปลดล็อกความมั่นใจ
ใช่ตอนนี้ก็เป็นมั่นใจแล้วก็กล้ากลับมาเล่นเฟซเหมือนเล่น ไอ จี แล้ว
อ
แล้วก็เหมือนตอน
ครับ
า
นี้บรรยากาศในห้องแต่งตัวมันชื่นมื่นอ่ะมันอ๋อคือทุกคนมันแบบกำลังพีคอ่ะ
อืม อ่
นี่
เขาเรียก
า
บรรยากาศห้องแต่งตัวแมนยูก็เต้นอยู่นะตอนนี้
อืม
อ๋อซ้อมเต้นอยู่
เออ ซ้อมเต้นอยู่เหมือนกันโอ้โห
อ่าแล้วแรดฟอร์ดนำ
ไม่ใช่เทนฮากนำเลยโอ้โหเต้นเก่งอะ
เอาเทนฮากนำเต้นเลย
นำเต้นเลย
ตอนได้แชมป์มาแจกก็เต้นที่ผ่านมาป่วงเหมือนกัน
อ่าเคยเคยได้ยินไอ้นี่ไหมไก่ย่างถูกเผาไหมเดี๋ยววันนี้คุณจะได้เต้นเพลงนี้
เอ้ย
เอ้ยโอ้
นะแมนยู
ไก่ย่างติดไฟ
โหเกิดย่างติดไฟเหรอ
อ่า
เออ
เอาเมื่อผมคิดเหมือนกันว่าสเปอร์ผมไม่แพ้อะนะชุดสำรองยังมาเสมอได้อะ
อืม อืมอืมอืม
ครับผม
แต่ในชุดจริง
ผม ใช่ผมมองว่าไม่ได้แค่เสมอนะมองถึงชนะได้เลยวันนี้จากโอลด์แทรฟฟอร์ด
แล้วมีจุดบกพร่องตรงไหนไหมสองทีม
อ๋อทั้งสองทีมอ่ะก็ผมยังมองว่าของแมนยูอ่ะคือเกมลุกเกมรับก็โอเคนะในระดับหนึ่งแต่เกมลุกเนี่ยคือฝืดจัดเลยนะมีเก่งอยู่คนเดียวก็คือบรูโน่
อืม ครับ ใช่
เฟอร์นันเดสที่มันโหตามมาตรฐานแกอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
อ่า
แต่ไอคนอื่นอ่ะ drop หมดทั้งกองหน้าทั้งปีก
โอ้แต่หลังๆบรูโน่ก็ drop นะกลายเป็น drop ไปด้วยอ่ะ
ก็วันนี้ก็น่าจะ drop ด้วยทั้งนั้นเออโอเคโอเคนะก็เลยกลายเป็นว่าเกมลุกน่าจะไม่มีมิติอะไรนะส่วนสเปอร์ผมเกมลุกดีแล้วอะ
อืม ครับ อืมอืมอืม อืม
อย่างเดียวคือเกมรับเหมือนกัน
อ่า
<laughs> ก็ดูว่าใครจะ
ก็ครั้งก่อนนะเห็นดากูซินเข้าอ่ะก็เข้ารุนแรงไปคือจังหวะไม่
โอ้
ชงช่างนะ
น่า
ใช
หลุด่ให้เขาไปยิงดีกว่าวัดใจเอาว่าใจนู่นนี่นั่น
แต่เชื่อว่าเกมในคืนนี้มันแน่นอนเพราะสเปอร์
อืมอืมคิดเหมือน
ครับผม
มาแรกเป็นทีมที่แรกอยู่แล้วใช่
กันคิดเหมือนกัน ครับ
อยู่ที่ใครจะคมกว่านะฮะ
ครับ
ก็ฟันธงไปเลยตัวเองทีมตัวเองชนะ
เอาเอาฟันธงสกอร์เลยไหม
ได้ได้ได้
ครับผม
สเปอร์ชนะแมนยูสามสอง
โอ้โห
โอ้โห
สกอร์แบบทะลุมิติเลยนะ
สนุกอ่ะคุ้มอ่ะ
คือเป็นเกมสนุกเลยนะสี่ทุ่มนะครึ่งพลาดไม่ได้นะ
ใช่ ใช่
ครับผม
ครับ ถ้าเป็นของพี่เหรอพี่คิดว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในโอลด์แทรฟฟอร์ดมันไม่ขังเหมือนเดิมเว้ย
อ่ะ
อืม
คือไม่ขังเหมือนเดิมไม่เท่าไหร่
ขังขังน้ำ
น้ำน้ำไม่ขัง
น้ำไม่ขังแล้ว
เอาไม่ขังแล้ว
รั่วพังแล้ว
ซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
ซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
ขออภัยขออภัยขออภัย
นะครับสำหรับหลังคาแมนยู
ครับผมครับผม
คือเกมในบ้านมันไม่ขังเหมือนเดิมอ่ะโอลด์แทรฟฟอร์ดมันไม่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมแล้วอ่ะ
อืม อ่า
คือแล้วก็ระบบการทำทีมของเอริกเทนฮากแฟนแมนยูเองเล่นไปก็ด่าไปเหมือนกัน
ใช่ครับพี่
คือวันนี้ จะให้ฟันธงว่า แมนยูจะมีโอกาสชนะสเปอร์ในในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดผมมองว่าก็เป็นเรื่องยากเพราะว่าอย่างที่น้องต้นบอกคือตัวผู้เล่นของสเปอร์วันนี้ดู
ยาก อืม
full team เลยแล้วก็ด้วยสามเกมล่าสุดของสเปอร์เนี่ยชนะมา
ครับผม
ชนะหมดเลยครับผม
รวดเลย คือทุกอย่างมันอยู่ในโมเมนตัมขาขึ้นแหละส่วนอ่ะส่วนแมนยู
ถูกและนี่จะเป็นเกมที่สี่
ไปเสมอมานัดล่าสุดนอกลีกกับทเวนเต้
ใช่
รวมถึงเล่นกับคริสตัลพาเลซเสมอแบ่งแต้มกับคริสตัลพาเลซทั้งที่ฟอร์มคริสตัลพาเลซก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น
ครับ
แล้วแมนยูนี่น่าจะเป็นชุดนี้ด้วยมั้งที่ที่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
คือคือเพิ่ง
ชุดนี้
ชุดนี้
ได้พัก
ด้วย
ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้
มานิดเดียวเอง
นะครับแล้วก็บอกว่าการ ที่ อย่าเรียกว่าแช่งทีมตัวเองเนี่ยถ้าแช่งทีมตัวเองถ้าแพ้วันนี้ผมว่ายังไงเขาก็ไม่ปลดเทนฮากเพราะว่าเนี่ยตอนนี้เทนฮากมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วที่เขาต้องการในมือ
ก็อาจจะให้เวลาอีกสักหน่อย
อ่ะไม่ว่าเป็นตัวผู้เล่นที่เขาเลือกสรรมาโอ้โหนี่ได้ยกอาแจกมาทั้งทีมเลยนะ
ครับผม อาจารย์สาขาสองพี่
คือลูกน้องเก่าหมดเลยอ่ะแล้วถ้ามึงทำทีมแบบนี้ไม่ดีอีกอ่ะผมว่าถ้าออกระหว่างทางตอนนี้คือว่าโค้ชใหม่ที่เข้ามาคุมเนี่ยคือจะใช้นักเตะได้เท่าเทนฮากหรือเปล่า
อืมเพราะเขารู้
อ
ใช่ไหม
มือกัน
ืม
เอาผมว่าให้มันคุมไปเลยใน
ของจริง
ครับ
ฤดูกาลนี้คุมให้จบไปเลยแต่ผมเชื่อนะ
เซ็นสัญญาสิบปีไปเลย
โมเมนตัมตอนนี้มันการันตีอะไรไม่ได้เลยแมนยูเนี่ยแม่งกลายเป็นแบบว่า Red Army แบบไบโพล่าไปแล้วอ่ะ
เออใช่
อืม
คือว่าเดี๋ยวแพ้บ้างเสมอบ้างชนะบ้างวันจะเก่งก็เก่งใช่ไหมเลย
นะ อืมอืมอืม ใช่ใช่
ครับ
วันจะอ่อนนี่อ่อนแบบโอ้โหทีมไหนก็สามารถชนะมึงได้อ่ะแต่วันนี้คือลุ้นอย่างเดียวนะขอแค่ไม่แพ้สเปอร์ในโอลด์แทรฟฟอร์ดอ่ะ
เป็นอย่างนั้น เออ อ่า
ไม่งั้นเนี่ยไม่มีหน้าจะเอาไว้ไว้ไหนแล้ว
ใช่เพราะก่อนหน้านี้ก็แพ้ลิเวอร์ไปแล้วไง
ใช่แล้วแพ้
ใช่
นี่คือ
สามศูนย์น่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
ถ้าแพ้สเปอร์อีกนี่ยุ่ง
คา คาพลาดอ่ะ
นี่สัตว์ปีกนะฮะสเปอร์คุณมีจาก
เออ
อ่
เออว่ะ
โหช่วงนี้
ามีโอกาสนะ
แพ้สปีกหรือเปล่า
ช่วงนี้ไก่นกเนิกติดคอได้ง่ายๆเลยนะครับผมว่านัดเนี้ยเก่งที่สุดเลยนะแมนยูอาจจะทำได้แค่เสมอ
อ่า เอ
อืม
ผมว่าชนะไม่ได้หรอก
อคุณถือว่าเป็นคนที่มุมมองโลกความเป็นจริงนะอยู่กับอยู่กับปัจจุบันอ่ะไม่ใช่
เฮ้ยผมมองโลกความเป็นจริงผมผมคิดว่ามันชนะยากอยู่แล้ว
คือส่วนใหญ่แฟนแมนยูเขามองอยู่กับอดีตฮะสมัยเซอร์นะ
ไม่เราเราไปคุยไม่ได้แล้วไงเราจะไปบอกว่าทีมตอนนี้กำลังเล่นดีดูแต่ละคน
อ่ะผมก็พูดไม่ได้ผมผมก็ยังไม่เคยได้แชมป์อะไรแบบว่าปีนี้นะครับปี
อืม
ครับ
นี้ปีแรก
อืมปีนี้
ผมครับผม
ครับผม
แชมป์อะไรคาราบาวครับ
ก็แชมป์นี่เลยพรีเมียร์เลยครับ
ไทเกอร์ครับไทเกอร์ครับ
ไม่เอายูโรป้าเหรอ
ฮะเอ้ยเดี๋ยวพี่เมียพี่เมียค่อยเอาเอายูโรป้าดีกว่า
ชนะคาราบักได้เอายูโรป้า
อ่าฮะ
เอาผมทายสกอร์เดี๋ยวผมทายเล่นๆผมว่าคู่นี้
ครับผม
สองสอง น่าจะเกมสนุกเพราะว่าเขาเรียกอะไรเข้าข้างตัวเองอยากดูอยากดูเกมสนุกสนุก
อ่าอ่า เข้าสกอร์ ฤดูกาลที่แล้วเลยนะสองสอง
เออใช่ใช่เอาเท่ากันเลย
อ่า
ครับผม
น้องนทคิดว่าชนะอะไร
ถ้าอย่างผมนะผมมองว่าอย่างที่พี่โอบอกว่าคือหนึ่งเลยแมนยูอ่ะคือโมเมนตัมเป็นมันจะเป็นอย่างนี้นะถ้าเกิดใครตามใครเป็นแฟนแมนยูอ่ะ
อืม
แม่งจะไม่ดีไม่ดีไม่ดีพอบทมันจะดีคือแม่งจะดีขึ้นมาเองเอออยู่ดีก็ดีแบบดีใจหายไปเลย
ดีเลย แต่พูดไม่ได้นะมันจะดีเมื่อไหร่อ่ะจริงๆอืม
เออใช่แต่เราแต่เราจะไม่คาดไม่สามารถคาดเดามันได้ว่ามันจะดีเมื่อไหร่แต่ผมมองว่าเกมนี้หนึ่งเลยเป็นเกมใหญ่แล้วในเล่นในบ้านด้วยอ่ะคือการบีบการอะไรแล้วก็ในเรื่องของศักดิ์ศรีถาม
อืม อ่า
อ่า
ว่าแพ้ลิเวอร์พูลมาโอเคนี่คือเรื่องหนักแล้วนะ
ใช่
อืม
แล้ววันนี้ถ้าเกิดแพ้สเปอร์อีก
มันหนักเข้าไปใหญ่
หนักเข้าไปใหญ่
อืม
และอันดับนี่คือใกล้เคียงกันอ่ะคือฟอร์มการเล่นมันเท่ากันอ่ะถ้าแพ้
ใช่
อ่าใช่
เขาอีกก็แสดงว่าต้องพิจารณาจริงๆแล้วแหละว่าเทนฮากทำทีมยังไง
ใช่ครับผม ใช่
อืมแล้วแล้วระหว่างเปลี่ยนเทนฮากกับเปลี่ยนทีมเชียร์พี่ว่าไหนง่ายกว่า
และ อ๋อผมผมขอเปลี่ยนเทนฮาก
โอ้โหลิ้นขาดเลยอ่ะ ขอเปลี่ยนโค้ชดีกว่ามั้ง
โอ้เล่นอย่างนี้เปลี่ยนโค้ชดีกว่า
อ่าโอเคโอเคโอเค
แต่ได้ข่าวนะว่าคนที่จะมาเป็นโค้ชคนต่อไปเนี่ยแกเรตเซาเกต
อ่ะ ครับ โอ้โหผมไม่เอาเลยผมง่วงไปใหญ่เลยก็เลยเซาเกต
เอาไอ้
แกเรตเซาเกตนะ เอ
เอออ่าอ่าขอ
อ
เออ
ให้ขอให้ฝันเป็นจริงครับแฟนแมนยูครับผม
แล้วก็ผมได้ยินพี่ฟานอ่ะพูดบอกว่า
อ่าอ่าอ่า
ถ้าดูบอลที่แกเรตเซาเกตเล่นนะ
อ่า
นั่งแปลสีมากระป๋องหนึ่งทาสีบ้านและนั่งดูสีแห้งสนุกกว่าแกเรตเซาเกตเล่น
อ่า โอ้โหแรงอ่ะ
เออ
เอออ่าต่อต่อ
นะครับ
อ่าผมผมสรุปแล้วกันผมฟันธงสกอร์แล้วกัน
เกมนะ
ครับ
ผมว่าวันนี้อย่างน้อยๆแมนยูอ่ะไม่แพ้แต่ผมคิดว่าน่าจะชนะ สองหนึ่ง
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยผมให้ชนะเลย
ยฟันธงทีมตัวเองชนะด้วย
คุณคุณเอาอะไรมาชนะเอาเอาแบบคิดว่าทำไมถึงชนะได้เพราะอะไรอ่ะ
ลูกมหัศจรรย์ปาฏิหาริย์
ฮอยลุนหายเจ็บ
อ๋อ
เอออย่าคุณอย่าลืมนะคุณต้องให้ลุ้น
วันนี้ วันนี้เดี๋ยวเขาดูนะหน้าคู่เลยครับเซิร์กซี่คู่ฮอยลุนตอ่
ใช
อ่า
นนี้แผนออกมาหลอกไม่งั้นแมนยูไม่ไม่ไม่ได้เปรียบหรอกอ่
อ่าก็คือผมส
ใช่เออ
า
รุปให้สำหรับแฟนแมนยูวันนี้ถ้าคุณจะชนะก็คือคุณต้องหวังพึ่งโชคพึ่งลาภพึ่งดวงแค่นั้นนะ
ครับผม
เหมือนกับคนลุ้นหวยสิ้นเดือนเลยนะ
ที่ปิงโนเขาบอก ใช่ใช่อ่า
ให้ให้เป็นภาระของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
เออ
อ่าโอเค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 
เออโอเคนะครับสำหรับคู่นี้ประมาณนี้
ครับ
ครับ
นะครับ
ผม
ผม
แล้วก็เดี๋ยวหลังเกมวันนี้เดี๋ยวเจอกันด้วยไลฟ์สดนะ
อืม
ครับ
ฝากกดติดตามด้วยสำหรับ
ได้
เก้าสิบนาทีของเรานะครับแล้วก็
แต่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 
วันจันทร์นะมี recap อีกด้วย
ถ้าเกิดว่าดวงแมนยูดีชนะไม่มานะผมไม่มาหลังเกมนะเออ
ใช่เหรอคุณต้องมาดิ
เอ้ยทำไมอ่ะ คุณไม่ยอมรับความ
ผมต้องมาด้วยเหรอ
เพราะคุณเป็นตัวเต็งเดี๋ยวคุณ
จริงอ่ะโอ
โอ้
ต้องไปดูบอลด้วยกัน
เอาเอาตายแล้วอ้าว
ผม้ ผมเรียกผมเรียกเด็กไว้สามคนด้วย
โอเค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 เดี๋ยวส่ง
เออเดี๋ยวคุยกันหลังหลังหลังไมค์
ได้
โอเคครับผม
นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม เก้าสิบนาทีของเราทุกช่องทางด้วยนะ
ครับ ครับ
วันพรุ่งนี้มี recap ทุกวันจันทร์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ฝากติดตามทุกคอนเทนต์ของ
อืม
เก้าสิบนาทีเลยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยว
ครับ
ครับผม
พบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันสวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีคั
บ
ับ
รับ